Hello guys, Welcome to Valenzaa Tear Channel. ขอประชาสัมพันธ์ช่องหน่อยนะคะ ค่ะ I do about a variety of talking such as knowledge tips, health, love, uh, love, love and something else. ช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับการพูดคุยต่างๆนะคะ เรื่องทั่วๆไปอย่างเช่น สุขภาพนะคะ เกร็ดความรู้ต่างๆเอ่อเรื่องความรักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ And two uh, traditional cultural and festival กับเอ่อทำเกี่ยวกับอ่าประเพณีวัฒนธรรม เทศกาลต่างๆนะคะ Number three funny ตลกโปกฮา Four short film ก็จะมีเรื่องสั้นหนังสั้นมานะคะ Uh, this is my idea, short film, short film. And number five, animals uh, such as such as dog, cat, birds ก็จะมีน้องหมา น้องแมว น้องนกนะคะ uh, number six, traveling places, areas, some areas and some beautiful uh, uh, beautiful places ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ไปบ่อยอะค่ะ but uh, uh, normally I'm indoor girl ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ้านนะคะ <laughs> อ่า number seven, restaurant just sometimes ร้านอาหารเป็นบางครั้งนะคะ Vlog นะคะอ่าชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะคะอ่า eight เอ่อถึงไหนแล้วคะอ่ะ nine แล้วค่ะ nature, about nature, natural เอ่อธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็จะทำประมาณนี้ แต่ตอนนี้ก็จะเน้นไปที่เอ่อการพูดคุยนะคะเอ่อเอ่อ point ก็คือ point this channel point to a variety of talking ก็จะมุ่งเน้นไปที่การพูดคุยเรื่องต่างๆนะคะ If you like a variety ถ้าคุณชอบความหลากหลาย หรือเปรียบเทียบเป็นรวมมิตร If you wanna eat รวมมิตร ถ้าคุณชอบรับประทานรวมมิตรเชิญช่องนี้เลยนะคะ Welcome to Valenzaa Tear Channel. Thank you. Oh, why I must speak English? I must speak English. I'm not speak English, but I must speak English and Thai together. ทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษภาษาไทย เพราะว่าช่องนี้เป็น uniqueness นั่นเองนะคะ This is my uniqueness เป็นเอกลักษณ์ของช่องดิฉันนะคะ I wanna make worldwide and I have a foreigner subscribe. ดิฉันมีผู้ติดตามเป็นชาวต่างชาติและต้องการทำช่องให้เป็น worldwide นะคะ Thank you for watching, subscribe, like and share. Bye bye ค่ะ Thank you so much. เจอกันคลิปหน้าค่ะ.